สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับแอดมินช่อง YouTube เอช อาร์ Channel อัปเดตข่าวล่าสุดเงินเยียวยาเด็กนักเรียนพร้อมจ่ายแล้ว ห้าถึงเจ็ด วัน คืบหน้าล่าสุดจ่ายเงินเด็กนักเรียน สองพัน บาท พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับ เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ เป็นกระแสสังคมปัจจุบันที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยความคืบหน้าเงินเด็กนักเรียนล่าสุดสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์การจัดทำคลิปในครั้งต่อไปก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ทางด้านนายสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยความคืบหน้าการดำเนินการตามมาตรการช่วยเหลือผู้ปกครองเด็กนักเรียนนักศึกษา ที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐและไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐและสถานศึกษานอกสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นอนุบาลไปจนถึงม หก และอาชีวศึกษา ในอัตรา สองพัน บาทต่อคน โดยจ่ายผ่านสถานศึกษา และให้สถานศึกษาจ่ายตรงให้กับเด็กนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองจำนวน สิบเอ็ด ล้านคน วงเงิน สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ว่าขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับ งบประมาณดังกล่าวจากกระทรวงการคลังแล้วส่วนการจ่ายเงินเยียวยาให้เด็กนักเรียนนักศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการแต่ละหน่วยงานจะจัดสรรเงินตามกระบวนการที่ได้วางไว้ซึ่งผู้ปกครองอาจจะไม่ได้รับเงินในเวลาเดียวกันเพราะแต่ละหน่วยงานมีขั้นตอนและวิธีการที่แตกต่างกัน แต่ทุกหน่วยงานจะเร่ง โดยเร็วที่สุด ในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ตนได้ส่งงบประมาณไปให้หน่วยงานที่กำกับดูแลแล้ว คือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สช และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.
ทางสช.เมื่อได้รับเงินแล้วจะโอนไปที่คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด และทาง ศึกษาธิการจังหวัด จะทำการโอนเงินให้กับนักเรียนอีกครั้งส่วนกศน.เมื่อได้รับเงินจากสปสท.แล้วจะโอนเงินให้กับกศน.อำเภอซึ่งทางกศน.อำเภอจะโอนเงินไปให้กศน.ชุมชนเพื่อทำการจ่ายเงินเยียวยาผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาอีกครั้งต่อไป นอกจากนี้ ยังมีหนังสือถึงกระทรวงการคลังเพื่อขอเปลี่ยนข้อมูลการจ่ายเงินที่จากเดิมต้องโอนเงิน บัญชีธนาคารกรุงไทยเท่านั้นเป็นการจ่ายเงินสดหรือโอนต่างธนาคารเพราะผู้ปกครองและนักเรียนบางคนอาจจะพบปัญหา ไม่มีธนาคารกรุงไทย ต้องเปิดบัญชีใหม่ และเพื่อให้การเบิกจ่ายงบประมาณในส่วนนี้มีความสะดวกมากขึ้นซึ่งขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการอยู่ระหว่างการติดตาม ทางกระทรวงการคลังว่าจะสามารถดำเนินการในรูปแบบดังกล่าวได้หรือไม่ ส่วนที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองว่าทางโรงเรียนเอกชนอาจหักเงิน สองพัน บาทให้กับผู้ปกครอง ที่ค้างจ่ายค่าเทอมสำหรับภาคเรียนที่หนึ่งนั้นโรงเรียนเอกชนไม่สามารถทำได้ ซึ่งตนจะส่งหนังสือทำความเข้าใจการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ปกครองให้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนสช.อีกครั้งเพราะตามมติคณะรัฐมนตรีเงินจำนวนนี้ ต้องส่งถึงผู้ปกครองโดยตรง ซึ่งอย่างไรนะครับหากมีข่าวที่อัปเดตทางแอดมินช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอย่างแน่นอนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือ Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดงที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสารความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม